ที่ดินเปล่ากรุงเทพปริมณฑลไตรมาสสามราคาพุ่ง นายวิชัยวิรัตกพันธ์รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์เปิดเผยว่าดัชนีราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนาในกรุงเทพปริมณฑลไตรมาสสามพบว่าภาพรวมค่าดัชนีปรับตัวดีขึ้นแม้ว่ายังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยค่าดัชนีปรับขึ้นมาอยู่ในระดับใกล้ ห้า ปีที่แล้วเพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าที่มีค่าดัชนีเท่ากับ สามร้อยหกสิบแปดจุดแปด จุดเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนภาพรวมเปรียบเทียบรายปีอัตราการขยายตัวของดัชนีมีทิศทางดีขึ้นเช่นกันปัจจัยที่ทำให้ราคาที่ดินเปล่ามีราคาเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการที่รัฐบาลได้ประกาศจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเต็มอัตราเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ผู้ประกอบการลดการซื้อที่ดินสะสมโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายต่างๆมีความคืบหน้าไปมากและการที่ผู้ประกอบการเริ่มกลับมาประกาศแผนการพัฒนาโครงการใหม่อย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันค่ะราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนาตามเส้นทางที่มีรถไฟฟ้าพาดผ่านพบว่าเส้นทางรถไฟฟ้าห้าอันดับแรกที่มีอัตราการขยายตัวของราคาที่ดินเพิ่มขึ้นสูงสุดเลยคือ หนึ่ง สายสีม่วงบางใหญ่เตาปูนราคาที่ดินเพิ่มขึ้นเฉลี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยอำเภอเมืองนนทบุรีอำเภอบางบัวทองเป็นบริเวณที่มีราคาปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะ สอง สายสีชมพูแครายมีนบุรีราคาที่ดินปรับเพิ่มขึ้น ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเขตหลักสี่และเขตคันนายาว สาม สาย บี ที เอส สายสุขุมวิทราคาที่ดินเพิ่มขึ้น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเขตจตุจักรบางนาพญาไทและพระโขนงค่ะ สี่ สายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงราคาที่ดินปรับเพิ่มขึ้น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเขตบางพลีประเวศและเมืองสมุทรปราการค่ะและ ห้า สายสีน้ำตาลแครายลำสาลีราคาที่ดินเพิ่มขึ้น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในอำเภอเมืองนนทบุรีและเขตหลักสี่ค่ะ